ไหนหรอก ไม่ต้องหนีกิเลสไปหรือไม่ต้องไล่กิเลสหนีไป เราเองก็ไม่ต้องหนีไป หนีอารมณ์หนีความรู้สึกมันหนีไม่ได้หรอก อยู่กับมันเหมือนใบบัวกับน้ำ อย่างที่อธิบายไว้ตลอดทั้งอาทิตย์เลยเหมือนใบบัวกับน้ำ ไม่ต้องหนีกิเลสไป และก็ไม่ต้องไล่กิเลสไป อยู่กับมันนี่แหละ มันคิดอะไรขึ้นมาก็อยู่กับมันนี่แหละ มันจะนึกอะไรขึ้นมาก็อยู่กับมันนี่แหละ มันจะสัมผัสอะไรขึ้นมาก็ดูมันนี่แหละ อะไรจะกระทบเข้ามาก็ดูมัน เหมือนหยดน้ำกระทบใบบัว ทำความรู้จักมันว่านั่นคือจิต มันคือจิต ธรรมชาติของจิตเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามวิถีของมันอยู่อย่างนั้น นั่นคือธรรมชาติของมัน หน้าที่ของมันธรรมชาติของมัน มันจะรู้สึกอะไรขึ้นมานั้นเป็นเพียงร่างกายกับจิตใจเท่านั้นนะ ไม่ต้องไล่มันไป และก็ไม่ต้องหนีไปจากมัน อยู่กับมัน อยู่กับมันอย่างรู้เท่าทันว่ามันคือจิต มันคือร่างกาย มันจะเศร้าหมองก็ไม่ต้องตามมันไป มันจะผ่องใสก็ไม่ต้องเพลินกับมัน <coughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ต้องไปตามมัน หากรับรู้รับทราบต่อกันอยู่อย่างนั้น เราไม่ต้องหนีกิเลสไป และก็ไม่ต้องไล่กิเลสออกไป ไม่ต้องหนีไปไหน อยู่กับมันนั่นแหละ อยู่กับมันแล้วเรียนรู้มัน ไม่ว่าจิตใจเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอะไรก็ช่าง ไม่ต้องไล่มันหนีไป และเราก็ไม่ต้องหนีจากมัน อยู่กับมันอย่างชนะมัน จะชนะมันได้ด้วยความเข้าใจว่า นั่นคือธรรมชาติของจิต เพราะจิตมันเป็นอย่างนั้นเอง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวสบายเดี๋ยวไม่สบาย จนกว่ามันจะดับไป ไม่มีใครสามารถหนีอารมณ์ได้ไม่มีใครสามารถหนีความคิดได้ มันจะหนีได้อย่างไรนะ <coughs> มีของภายนอกยังหลีกหนีได้ หนีใจตัวเองนี่มันหนีไม่ได้ <coughs> หนีใจตนเองจะหนีไปที่ไหน อารมณ์มันเกิดที่ใจ ความคิดมันเกิดที่ใจจะหนีไปอยู่ตรงไหนตรงไหนมันก็คิดเหมือนเดิมมันนั่นแหละ เศร้าหมองผ่องใสดีชั่วสุขทุกข์ มันก็เป็นของมันเหมือนเดิมนั่นแหละ หนีใจเนี่ยมันหนีไม่ได้ ในเมื่อหนีไม่ได้ก็เผชิญหน้ากับมันอย่างอาถรรพ์ เผชิญหน้ากับมันอย่างอาถรรพ์ เชื่อไว้เลยว่า ไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้น เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป ความสุขเกิดขึ้นความสุขจะเปลี่ยนไปไม่นานหรอก ความทุกข์เกิดขึ้นความทุกข์ก็จะเปลี่ยนไปมันอยู่กับเราไม่นานหรอก ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นแหละ ประเดี๋ยวก็เปลี่ยนไป ก็ทำความรู้จักว่านั่นคือจิตใจ นั่นคือธรรมชาติของจิตใจ ไม่ใช่จิตใจของเรา เป็นเพียงแค่จิตใจเท่านั้นแหละที่มันปรุงแต่งไปได้ทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย เรื่องผ่องใสเรื่องเศร้าหมองเรื่อง สบายใจเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องเฉยอยู่ สุขก็ตามทุกข์ก็ตามเฉยอยู่ก็ตาม มันเกิดขึ้นต่างวาระกัน แต่คาดไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน มันไม่ว่ามันจะปรุงอะไรขึ้นมาปรุงสุขก็ตามปรุงทุกข์ก็ตามปรุงเฉยอยู่ก็ตาม ให้เข้าใจเสียว่า เพราะมันเป็นจิตใจนั่นแหละ มันจึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโดยอารมณ์ของมันโดยความรู้สึกของมัน เพราะเหตุนี้เองเรียกว่าจิตใจนี้จะไม่ใช่เราจิตใจเป็นจิตใจไปอย่างนั้นเอง ไม่ใช่จิตใจของเรา หยุดเฉยๆไม่ต้องไปไหน หยุดดูมันด้วยปัญญา มีสติระลึกรู้มีปัญญาเห็นชอบ เห็นชอบว่าไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นนี่มันเปลี่ยนแปลงเสมอ มันเกิดดับอยู่เสมอ ตามวิถีตามหน้าที่ของมันนะ นั่นคือธรรมชาติของมัน เราจะรู้ทันทีแล้วว่า <coughs> ธรรมชาติของจิตธรรมชาติของร่างกาย พอรู้จักว่าธรรมชาติของมันเท่านั้นแหละปัญญาอันเห็นชอบจึงปรากฏขึ้น ทิฏฐิเห็นชอบก็ปรากฏขึ้นสัมมาทิฏฐิ เห็นว่าจิตเป็นอย่างนั้นเอง เห็นว่าร่างกายเป็นไปอย่างนั้นเองเห็นไปตามหน้าที่ของมัน มันเป็นไปตามหน้าที่ของมันเป็นไปตามวิถีของมัน เป็นไปตามธรรมชาติของมัน ด้วยเหตุที่ว่ามันปรุงอะไรต่างๆขึ้นมาในความรู้สึกของตัวมันเองมันตกเป็นเมืองขึ้นของความไม่เที่ยง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของเรา จึงสอนว่าจิตใจนี้เป็นอนัตตา ไม่ใช่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นนะว่าทุกความรู้สึกที่เรารู้สึกกันอยู่นะ มันจะยุ่งยากวุ่นวายเศร้าหมองอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ดูมันอย่างฉลาดเข้มแข็ง แล้วท่องดังๆไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นประเดี๋ยวมันก็ดับไป ประเดี๋ยวมันเปลี่ยนไป เนี่ยมันจะเปลี่ยนให้เห็นเท่านั้นนะ พอรู้จักมันเท่านั้นนะ มันจะหนีเลย เห็นมันเท่านั้นแหละรู้จักมันเท่านั้นแหละ มันหนีเลย มันไม่สามารถจะหลอกล่อจิตใจนี้ได้ ทุกคนอย่างเราเนี่ย มันมีจิตมีใจอยู่แล้วแหละ มีการสัมผัสรับรู้อยู่แล้ว ขอเพียงแต่ว่าทุกความรู้สึกรับรู้นั้นนั่นคือธรรมชาติของจิต นั่นคือธรรมชาติของร่างกายที่ต้องเจ็บต้องไข้ รู้จักธรรมชาติ รู้เข้าใจว่านั่นคือหน้าที่ของมัน เมื่อรู้จักและเข้าใจว่านั่นคือธรรมชาติของมันแล้ว ก็ยังรู้จักกฎของธรรมชาติโดยว่าการเกิดขึ้นและดับไปนั่นคือหน้าที่ของเขา เมื่อรู้จักกฎของธรรมชาติแล้ว สามารถประพฤติปฏิบัติตนเองตามกฎของธรรมชาตินั้นแบบไม่ฝืนขืนขัด สามารถดำรงชีวิตเกี่ยวข้องกับการแปรผันเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่สะทกสะท้าน ประการที่สี่นี้ยังสามารถรู้จักผลของมันด้วย และผลที่เกิดขึ้นในการกระทำตามกฎต่างๆเหล่านั้น ก็ยังเป็นผลที่ดีที่สุดด้วย นั่นก็คือจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เข้าใจธรรมชาติ ก็ยังรู้กฎของธรรมชาติด้วย เมื่อเข้าใจและรู้กฎของธรรมชาตินั้นด้วยและก็ปฏิบัติไปตามกฎนั้นโดยที่ไม่ผิดกฎเลย เรียกว่าสามารถดำรงชีวิตกลมกลืนกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน และก็ยังสามารถเข้าถึงผลของการกระทำนั้นๆตามกฎนั้นๆคือมรรคผลปฏิภาณการหลุดพ้นได้ เรียกว่าผลที่ดีที่สุด มันจบลงอย่างดีที่สุด ในผลดีที่สุด อันนี้เรียกว่าธรรมะ คือจิตที่รู้การแปรผันเปลี่ยนแปลงของทุกสรรพสิ่ง รู้หน้าที่ของเนื้อหนังร่างกายรู้หน้าที่ของจิตใจ <coughs> จิตวิญญาณทำหน้าที่อะไรร่างกายทำหน้าที่อะไร ตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือกฎของธรรมชาติ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วจะเป็นเขาเป็นเราเป็นสัตว์เป็นตัวตนเป็นบุคคลอะไรต่างๆนะ เกิดการแปรผันเปลี่ยนแปลงนะเช่นว่าพ่อแม่ของเราบิดามารดาของเราบุตรหลานของเรา สามีภรรยาของเรา ด้วยเงินทองกองสมบัติมันจะ มาลายไปชิบหายไปพัดบากไป ใจก็จะไม่เศร้าโศก สติปัญญามันจะเตือนขึ้นมาทันทีแล้วมันจะบอกทันทีเลยนะ อ๋อมันถึงเวลาของมัน ทุกคนมีเวลา ของแต่ละคน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน เวลามันอยู่ได้เท่านี้ อายุการใช้งานมันมีเท่านี้ หน้าที่มันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่อง ก็เกิดความวิตกกังวลเศร้าโศกหวงแหนอะไรอาวรณ์วิปโยค ถ้าไม่เกิดความทุกข์ทรมานกังวลนี้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเราได้ จิตจึงได้รับความทุกข์ความทรมาน จิตจึงได้รับความทุกข์ เพราะไม่ทราบความจริง พอรู้ความจริงเท่านั้นแหละสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่สามารถจะหลอกล่อจิตใจของเราได้อีก ทุกขณะของจิตมันเป็นแค่จิตเท่านั้นมันเป็นเพียงแค่จิตเท่านั้นมันไม่ใช่เรา มีแต่รู้สึกรู้ว่ามันคิดอะไรมันนึกอะไรมันรู้สึกอะไร ถ้าจะให้เป็นเราไม่เป็นเรามันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเองแหละ เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงมากโดยอารมณ์เพราะมันเป็นจิตนั่นแหละมันจึงมากโดยความคิด เพราะมันเป็นเนื้อหนังร่างกายเนี่ยมันจึงเจ็บจึงไข้ มันจึงป่วย นั่งนานก็เจ็บบ้างแล้ว ยืนนานเดินนานนอนนานก็เจ็บก็ป่วยบ้างแล้ว แม้ที่สุดผ่อนปลนกันได้อย่างเหมาะสมมันก็ยัง ไม่สามารถจะพ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ แต่ก็จำเป็นต้องอาศัยกันอยู่อย่างนั้นนะ เรียกว่าตายคากัน ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เลยแล้วล่ะมันจะดื้อมันจะทุกข์อะไรขึ้นมามันจะเหนื่อยอะไรขึ้นมามันอะไรต่างๆที่มันโถมทับเข้ามา มันก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะเข้าใจว่านั่นคือสังขาร สังขารจิตสังขารร่างกาย หน้าที่ของสังขารมันเกิดขึ้นมาเองของมันมันก็ดับเองของมันเมื่อถึงเวลา มันอยู่ไม่นานหรอก ความดีใจก็อยู่ไม่นาน ความเสียใจก็อยู่ไม่นาน ความสุขที่เกิดขึ้นก็อยู่ไม่นาน ความกังวลวิตก หรือวิตกกังวลขนทุกข์เข้ามาในใจเนี่ยมันก็อยู่ไม่นาน แต่ถ้าเราไม่รู้จักมันมานานเลยทีเดียวเนี่ยไม่รู้จักว่าจิตมันทำงานอย่างนั้น นานเลยทีเดียว ความสุขก็ยืดยาวไปทีนี้ภพชาติกับสุคติ ความทุกข์ก็ยืดยาวไปยืดยาวไปเพราะมันยึด แต่ถ้ามันสุขเกิดขึ้นทุกข์เกิดขึ้นเฉยเกิดขึ้นเพราะเมื่อมีความรู้เท่าทันแล้วมันไม่ยึดเนี่ย สุขนั้นเป็นสักแต่ว่า ไม่เป็นวิบากไม่ยืดยาว ทุกข์เป็นสักแต่ว่าไม่เป็นวิบากไม่ยืดยาวอุเบกขาไม่เป็นวิบาก สุขเป็นอโหสิกรรมทุกข์เป็นอโหสิกรรม อุเบกขาเป็นอโหสิกรรม จิตเป็นอโหสิกรรมต่อกันไม่เป็นกรรมไม่เป็นกรรมวัตถุไม่เป็นกรรมมัดผูกกัน มันจะรู้สึกดีรู้สึกไม่ดีมันก็เป็นแค่จิต มันจะคิดดีมันจะคิดไม่ดีมันก็แค่จิตไม่เอาด้วยกับมันแล้วมันก็คิดเฉยๆปล่อยวางให้หมด ตรงนี้เองที่เราว่าไม่ต้องหนีกิเลสไป ไม่ต้องไล่กิเลสหนีไปหรือไม่ต้องเอาเราหนีกิเลสไป กิเลสมันก็อยู่ตรงนี้ ตัวผู้ปฏิบัตินี่ก็อยู่ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นมาก็ช่าง เพียงแต่ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเท่านั้นแหละ มันก็แยกกัน ตรงนี้ที่เรียกว่าดำรงชีวิตของตนเองคล้ายๆหยดน้ำในใบบัวกันเถอะ <coughs> คือพูดอย่างหนึ่งว่า ฝึกเอานิสัยของพระอรหันต์มาใช้กันเถอะ จนกระทั่งจิตของเราเข้าถึงความเป็นอรหันต์อรหันต์ หรือพูดลักษณะโดยย่อว่า ไอ้จิตตรงนี้มันไม่ได้หายไปไหนหรอก ไอ้ความคิดความรู้สึกทั้งหลายมันไม่ได้หายไปไหนหรอก เพียงแต่ว่า จิตรู้คิดนึกปรุงแต่งอันนั้น ไม่มีเรามีแค่จิต มีแค่จิตมันคิดเกิดดับ มันรู้เกิดดับ แต่ไม่มีเราในนั้น มีแต่รู้ว่ามันคิดแล้วดับ ไอ้รู้ตอนนั้นก็ไม่มีเรา เนื้อหนังร่างกายก็ไม่มีเรามีร่างกายเหมือนกันมีจิตมีใจเหมือนเดิมนะ เพียงแต่ว่าไม่มีเรา เพราะตัวจิตไม่หลงยึดตัวมันเองว่าเป็นเรานะ มีความเข้าใจว่าจิตนี้ไม่ใช่คนจิตนี้ไม่ใช่เราร่างกายนี้ไม่ใช่คนร่างกายนี้ไม่ใช่เรา เป็นธาตุรู้กับธาตุไม่รู้เท่านั้นเอง นามรูป เข้าใจแล้วปล่อยวางทั้งหมดเลยทีนี้ จิตก็มีเหมือนเดิมนั่นแหละร่างกายก็มีเหมือนเดิมนั่นจนวันตาย ต่างแต่ว่าไม่มีเราอีกต่อไปในนั้น ในความคิดนั้นไม่มีเรา ในความรู้นั้นไม่มีเรา ในเนื้อหนังร่างกายไม่มีเรา มีแต่รู้เฉยๆรู้นั่นก็ไม่เป็นเราเป็นอนัตตาหากรู้ไปอย่างนั้นเองไม่มีเรา อะแปลว่าไม่หันแปลว่าหมุนไม่หมุนไปตามสิ่งที่ปรากฏ ต่างอันดังจริงของมัน มันก็จบกัน มันจะคิดอะไรขึ้นมามันจะรู้สึกอะไรขึ้นมาเป็นแค่จิตเท่านั้นมันไม่ใช่เรา บอกมันอย่างนี้ รู้ตัวเมื่อไหร่บอกมันอย่างนี้รู้สึกเมื่อไหร่บอกมันนี่เมื่อบอกมัน หนักเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าเรื่อยเนี่ยเป็นสักแต่จิตเป็นสักแต่ร่างกายไปไม่มีเรา การที่มันจะวิตกกังวลขนทุกข์เข้ามาทับถมจิตใจตอนนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะมันรู้แล้ว ไอ้ตัวหลอกที่มันเคยหลอกล่อจิตใจนี่ก็ไม่มันก็ไม่หลอกอีก พอรู้ทันเท่านั้นไอ้ตัวที่เคยหลอกอยู่มันหนีไปเองมันหนีหายไปเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง มันเป็นเพียงแค่จิตเท่านั้นไม่ใช่เรา ก็ปล่อยวางมัน วางมันที่เดิมนั่นนะ เพียงแต่ไม่สำคัญว่ามันเป็นชีวิตของเรามันเป็นตัวของเรามันเป็นจิตใจของเรา ไม่มีเรา มีแต่จิตที่มันเกิดดับไปตามหน้าที่จิตแต่จะให้เป็นเราไม่มี มีความรู้สึกเหมือนเดิมมีชีวิตต่อไปเหมือนเดิมจนถึงวันตายแต่ไม่มีเรา เป็นผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตายไม่มีความแก่ความเจ็บความตายมีเหมือนเดิมแต่ผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตายไม่มี การรับรู้การคิดมีเหมือนเดิมแต่ผู้รู้ผู้คิดไม่มี ว่างจากตัวตน มีจิตเหมือนเดิมแต่ไม่มีตัวตน มีร่างกายเหมือนเดิมแต่ไม่มีตัวตน ตัวตนที่ไปยึดโดยอำนาจความหลงไม่มี เมื่อศึกษารู้แล้วไอ้ความหลงโง่ยึดมันก็ไม่เกิดขึ้น ไอ้ตัวหลงมันก็หายไปเอง เอาพอไป